คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า อีกเช่นเคยนะครับ เข้ามาที่ค่ายเกมนะครับ Space Gaming ครับ ก่อนมา Space Gaming ก็ต้องกดไปที่เกมยิงปลาก่อนนะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม Space Gaming ครับ ก็จะเจอประมงฝึกหรือ Fishing War ตรงนี้นะครับ งบของผมวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆกันต่อไปนะครับ ไปดูกันเลยครับ ขอเริ่มต้นที่ ห้า บาทก่อนเลยนะ เดี๋ยวนะ อ่า ห้าบาทแล้วนะครับ ไปเลยครับ ไปเลย ไปแล้วครับ กระทามาแล้ว แหม มันยั่วยวนจริงกระทาเนี่ย ขอทีอะอ่ะ มา ขอทีก็ให้ที เออ เออ ไป ตูม ตูมนี่รออะไร เอ้า เออ นั่นแน่ เรียบร้อยเท่าไหร่ สามร้อยครับ ขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปแล้วทีเด็ดครับ ตรงนี้ครับ ขอนี่ครับ ไปครับ วงล้อ ว่าไง นี่ วงล้อยิงก็มาครับ อะไรมันจะเกินคาดอะไรปานนั้นครับ บวกไปแล้วนะ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท รอดูตรงนี้ครับ บวกอีกเท่าไหร่ครับ บวกไปอีก สี่ร้อยครับ เป็น สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ไปแล้วครับ กำไรมาแล้ว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ยิงต่อไปครับ นี่ครับ ยิงต่อไปครับ คาถามาไหม คาถามาอีกแล้วครับ คาถามาอีกแล้ว เอ้า ตุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวดิจะไปหมดแล้ว เออ <laughs> อีกสามร้อยบาทครับ รวมไปเป็นเท่าไหร่แล้ว สอง สองพันหกร้อยหกสิบหก ห้าสิบห้าบาทนะ สองพันหกร้อยห้าสิบห้าบาท มา มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทแล้วนะครับ ไปต่อครับเรา ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ ยิงครับ ตัวเล็กตัวน้อย เล็กตัวน้อยตัวนี้ว่าไง อ้าว ไปครับ สองร้อยมา วงล้ออีกครับ วงล้อมาให้ไหม วงล้อมาให้ไหม วงล้อมายากเกินครับตอนนี้ ช่วงนี้ อ้าว เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ กระทามา โอ้โห ตัวเล็กไม่มีแล้วนะ ตัวเล็กไม่มีแล้วนะ โอเคครับ นี่ ตัวเล็ก ตัวเล็กไปแล้ว ตัวเล็กไปแล้ว กระทาไม่มาได้ให้เราแล้วนะ นะ ตอนนี้เราหยุดก็หยุดได้นะ หยุดหยุดได้เลยนะ หยุดหยุดได้เลยนะครับ หยุดหยุดได้เลยนะครับ เราไม่ว่ากันครับ หยุดหยุดไปเลยครับ หยุดได้เลยตอนนี้ โอ้โห ผมกำลังจะมาเปลี่ยน กำลังจะมากดไอ้นี่ขึ้นมาอีกอะ กดตอนพอยิงวงล้ออยากให้กด กดตัว เงินนะ เอาเงินเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่าใครหยุดหยุดได้นะครับ บวกมาห้าร้อยแปดสิบห้าบาท ก็คงจะน่าเป็นหน้าที่จะพอใจกันแล้วนะ มันน่าจะพอใจกันแล้วนะ แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าวันนี้นะ ผมยิงอันนี้อย่างเดียวเลยนะ ปลาไม่ค่อยสนใจเลยนะ มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ <laughs> โอ้สองร้อยยี่สิบบาท ก็ยังดีนะสองร้อยยี่สิบบาท เป็นสองพันสามสิบห้าบาทนะครับเนี่ยบวกมาแล้วห้าร้อยสามสิบห้าบาท วันนี้ผมขอขอหยุดตรงนี้นะครับ ได้บวกมาห้าร้อยสามสิบห้าบาท ก็ยังดีกว่าติดลบนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆกันต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ